ผ้าใบนะครับมีทุกสีทุกลายนะครับในภูเก็ตบ้านเรานี่เองนะครับ รับประกันอายุการใช้งาน1 ปีทุกผืนครับ เกรด A นะครับเกรด B รับประกัน6 เดือนทุกผืนครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนลายไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนลายไหนนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ราคาถูกที่สุดในภูเก็ตครับ ราคาถูกแล้วดียังมีประกันอีกนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นเลยนะครับลูกค้าครับ ต้องบอกว่ามีร้านเราเท่านั้นนะครับ ถูกแล้วดีมีประกันครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ อยู่ในยุคโควิดอย่างนี้ต้อง ร้านของเราเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าสีไหนลายไหนนะครับขายถูกๆในภูเก็ตเลยครับในภูเก็ตเลย นะครับ ลูกค้าอยู่โซนไหนของภูเก็ตนี่บอกว่าโอ้โหใช้บริการของร้านเราแล้วเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาสมกับเงินตราที่ท่านจ่ายมาแน่นอนนะครับ เหล็กหนาเหล็กดีผ้าใบหนาผ้าใบทนครับ มีทุกสีทุกลายครับให้เลือกสรรครับ ทุกสีทุกลายเลยครับลูกค้าครับ อยากได้สีไหนลายไหนนี่ติดต่อได้เข้ามาได้เลยนะครับ